สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูกับขวดน้ำดักปลาไหล ขวดน้ำที่ทำไว้อะแล้วเอามาดัก ทำไว้สี่ขวด เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ผมใช้เป็นเหยื่อปู เหยื่อปูนา มาดัก ดักไว้ประมาณ2 วันแล้วล่ะไม่มีเวลามาดู เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า กระบอกน้ำดักปลาไหล ฝนลงเม็ดนะ ฝนกำลังลงเม็ดเลย ยุ่มยิมยุ่มยิมเนี้ย ไปครับไปดูกันจะมืดละ มาครับมาลุ้นกันหลังแรก โอ้ยหลังแรกมีเอียงๆนะ ขวดน้ำดื่ม มีเอียงๆเอามาลุ้นกัน เอ้ย มันเอียงเพราะว่าตัวเงินตัวทองมันเล่นหรือเปล่า มาลุ้นกันอ้าวเงียบกริบ โอ้มีตัวนะ มีตัวอยู่ เนี่ยปูนา ขวดดักปลาไหล ใช้จากขวดน้ำดื่ม เอามาเจาะรู มีปลาไหลอยู่หนึ่งตัวนะตัวสวยด้วยเนี่ย ตัวสวยอยู่ ผมดักไว้ประมาณ2 วันแล้วนะ ขวดน้ำแต่มันต้องเจาะขวด ต้องเจาะขวดขึ้นมาอีกอะ เจาะ ให้หมดเลยแต่นี้ผมเจาะแค่ครึ่งเดียวไง มันจะใส่ยากหน่อยมันจะลอย เดี๋ยวผมจะเจาะเพิ่มอีก โอ้ย ตุยยังวะเนี่ย เฮ้ยขยับดิ ยังไม่ตุย ครับเดี๋ยวเก็บปลาไหลก่อน กระบอกแรกก็หมานเลย เราไปลุ้นกระบอกต่อไป ทำไว้เท่าไหร่นะ5 กระบอกนะ5 กระบอกเอ้ย5 ขวดไม่ใช่สี่ขวด เราไปลุ้นกันครับผม เทปลาไหลออกก่อน รู้สึกว่าจะออกยากนะ ออกมาแล้ว จะลงน้ำ นี่ครับ1 แต้ม ใส่ถุง ปูมันยังเหลืออยู่เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ต่อ น่าจะลอยตัวเงินตัวทองเล่นแล้วแหละ เดี๋ยวไปดักไว้ต่อครับปูเหลือ เดี๋ยวไปลุ้นหลังใหม่กันต่อหลังอื่นกันต่อ อันนี้ นี่หลังที่สอง เอากระป๋อง มาครอบไว้ อันนี้นี่ อันนี้ไม่มี อากาศมืดไวมากหน้านี้ มันครึ้มฝนด้วยล่ะฝนลงเม็ดด้วย ลงเม็ดยิ้ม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 เนี่ย ฝนปล่อยๆเนี่ย เสียงนกกวักเสียงนกกวักร้องระงาวเลย มาลุ้นหลังนี้ น้ำแห้งเยอะเลย มาลุ้นดู มีตัวไหม โอ้ย โอ้ ไม่มีเลยอันนี้ เอาไว้เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าผมทำงาสูงไหมไม่สูงนะมันต้องขุดดินลงไปด้วย เดี๋ยวไปลุ้นตังหลังอื่นต่อครับ เดี๋ยวโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูโอ้มืดแล้ว มืดไวมากมาก ช่วงนี้ ดู มีแต้มมีแต้ม ขวดน้ำ นี่ครับมีแต้มอยู่ ปลาไหล เดี๋ยวปลาไหลใส่ถุงก่อน <coughs> โอ้ยแมลงเข้าคอ ลงไปดิ โอเค อันนี้เหยื่อหมด เดี๋ยวแอบไว้ก่อน แอบไปนี่ละ นะครับไปดูหลังอื่นกันต่อ มืดแล้ว เหลือหลังสุดท้ายแล้วหลังที่ห้า อยู่ตรงไหนเนาะ นี่ไงว่าเก็บเบ็ดไปไม่ครบ ว่ามันหายไป เบ็ดที่เหลือ เก็บไปไม่หมด มาเจอเบ็ดแล้ว ยังหัวค่ำอยู่เลยยุงกัดละ อันนี้หลังสุดท้ายหลังที่5มาลุ้นกัน จะมีแต้มไหม หลังที่5ไม่มีแต้ม ใส่ไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยหาเหยื่อมาใส่ใหม่ อันนี้ละ ขวดน้ำนี่ได้มา2ตัว2แต้ม ดูบังลานเสร็จแล้วนะครับ มืดพอดี เอ้ยไม่ใช่บังลันดิหลงเรียกแต่บังลัน ขวดน้ำดื่มขวดน้ำ5 ลิตร เอามาทำเป็นที่ดักปลาไหล ทำคล้ายๆเขาเรียกอะไรอีจู้ ทำคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่มันเป็นขวดน้ำ ใช้เหยื่อปูนา ได้มา2แต้ม ขวด5ขวด คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวิชัย บุญโสมชาแนลด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับวันนี้ เลิกงานมาก็ จะมืดแล้วมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยมันทำให้มืดเร็ว แล้วก็เลยมาดูดักไว้2วันแล้วแหละไม่มีเวลามาดู เพราะว่าทำงานกลับมาก็มืดทำนั่นทำนี่ก็มืดแล้ว วันนี้เลยออกมาดูสักหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนครับผม โอ้ยยุง ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ วันนี้ได้2แต้ม เดี๋ยวดูตัวปลาไหลกัน เดี๋ยวดูตัวปลาไหลกันสักหน่อย เอาเหยื่อตุกมาด้วย นี่ครับ2แต้ม ตัวนี้สวยอยู่ ไปเดี๋ยวเก็บปลาไหลก่อนครับ จบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ